ดูกล้องด้วย ชอบซุปสไตล์แบบนี้ แต่คุณแม่คือ ก็ต้องเปลี่ยน ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้นี้เด็กน้อยก็ทานแล้วค่ะนิดนึง แต่ว่า ถ้าทางจะไม่จืดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเป็นต้มจืดแบบน้ำข้นสีขาวอะค่ะ คือแบบเป็นซุปสไตล์ญี่ปุ่น ใช่ ซุปสไตล์ญี่ปุ่น นี่ก็คือใส่วุ้นเส้นเพื่อจะให้เด็กน้อยได้ทานเปลี่ยนแบบต้มจืด เอาเป็นให้เป็นหลากหลายนะคะ เพื่อเขาจะได้แบบรู้สึกไม่เบื่อ รับชมนะคะ ขอบคุณมากมาย
แม่แม่แม่ชม
เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บาย
bye bye ก่อน bye bye
บาย
เองใช่ไหมคะ แต่แบบนี้เราก็มีแบบเป็นซอง ใส่เข้าไปนะคะ เป็นน้ำซุป ข้นแบบสไตล์ญี่ปุ่น ลองดูนะคะ คือเพื่อจะให้เด็กน้อยได้ทานเปลี่ยนแบบต้มจืด ขอบคุณทุกคนนี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เส้นๆเนี่ย
แม่แม่
นี่ไงลูกเอาเนี่ย
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
แม่แม่
อ่ะหนูจะเอานี้เหรออ่ะซดน้ำหนึ่งที เส้นๆไหม
นี่
เอานี้โอเค ซดน้ำโก๊กๆนะ
นี่
ยัมมี่ นี่ซดน้ำโก๊กๆเองใช่ไหมคะ แต่แบบนี้เราก็มีแบบเป็นซอง ใส่เข้าไปนะคะ เป็นน้ำซุป ข้นแบบสไตล์ญี่ปุ่น ลองดูนะคะ คือเส้นใส่ผักกาดขาว ใส่หมูสับ แล้วก็เต้าหู้ไข่ แล้วก็ลูกชิ้นปลาด้วยนะ ลูกชิ้นปลาด้วยนะ ก็คือแบบเส้นใส่ผักกาดขาว ใส่หมูสับ แล้วก็เต้าหู้ไข่ แล้วก็ลูกชิ้นปลาด้วยนะ ลูกชิ้นปลาด้วยนะ ก็คือแบบ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายสวัสดีนะคะ ยุพาทำอะไร ทานต้มซุปค่ะ ก็คือต้มจืดชมนะคะ ขอบคุณมากมาย
แม่แม่แม่ชม
เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บาย
bye bye ก่อน bye bye
บาย
ค่ะ เพื่อ จะได้รู้ว่าเด็กน้อยชอบแบบประมาณแบบไหนนะคะ เราจะได้รู้ว่าเขาชอบทานแบบเป็นน้ำข้นน้ำใสอะไรอย่างอื่นนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเป็นต้มจืดแบบน้ำข้นสีขาวอะค่ะ คือแบบเป็นซุปสไตล์ญี่ปุ่น ใช่ ซุปสไตล์ญี่ปุ่น นี่ก็คือใส่วุ้นเส้น อ่ะตุ๊บ
เยอะเยอะเยอะ
โยโย่อ่ะ เส้นไหม
นี่
อันนี้โอเค สดน้ำโกโก้นะ เส้นใส่ผักกาดขาวใส่หมูสับแล้วก็เต้าหู้ไข่แล้วก็ลูกชิ้นปลาด้วยนะลูกชิ้นปลาด้วยนะก็คือแบบสดน้ำโกโก้เลยสดน้ำโกโก้ไหน เร็วสดน้ำโกโก้ รับชมนะคะขอบคุณมากมาย
แม่แม่ชม
เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บาย
bye bye ก่อน bye bye
บาย
no ทานข้าวก่อน ทานข้าวก่อน เนี่ยเส้นๆเนี่ยค่ะลูกค่ะเพื่อ จะได้รู้ว่าเด็กน้อยชอบแบบประมาณแบบไหนนะคะ เราจะได้รู้ว่าเขาชอบทานแบบเป็นน้ำข้นน้ำใสอะไรอย่างนี้ ขอบคุณทุกคนเส้นๆไหม
นี่
อันนี้โอเค สดน้ำโกโก้นะ ไม่ได้ให้ถ่ายให้เห็นในนี้นะคะแต่ว่า ทานกันนะคะทานกันแล้วก็ให้เด็กน้อยทานด้วยนะคะมีเต้าหู้ไข่ด้วยเด็กน้อยก็จะชอบแบบซุปๆนะคะ เส้นๆไหม
นี่
อันนี้โอเค สดน้ำโกโก้นะ อ่ะโซดาทำตาม
แม่แม่
อ๋อ
ชม ชม
ชอบซุปสไตล์แบบนี้ แต่คุณแม่คือ ก็ต้องเปลี่ยน ไปเรื่อยๆนะคะเนี้ยค่ะ อย่างเมื่อวานก็คือ ทำเป็นแบบต้มน้ำใสปรุงเองเพื่อ จะได้รู้ว่าเด็กน้อยชอบแบบประมาณแบบไหนนะคะ เราจะได้รู้ว่าเขาชอบทานแบบเป็นน้ำข้นน้ำใสอะไรอย่างนี้
ยิ้
ยัมมี่ นี่สดน้ำโกโก้คือเพื่อจะให้เด็กน้อยได้ทานเปลี่ยนแบบต้มจืดเป็นให้เป็นหลากหลายนะคะ เพื่อเขาจะได้แบบรู้สึกไม่เบื่อ เมื่อกี้นี้เด็กน้อยก็ทานแล้วค่ะนิดนึงแต่ว่า ถ้าทางจะไม่ เมื่อกี้นี้เด็กน้อยก็ทานแล้วค่ะนิดนึงแต่ว่า ถ้าทางจะไม่เส้นไหม
นี่
อันนี้โอเค สดน้ำโกโก้นะ เมื่อกี้นี้เด็กน้อยก็ทานแล้วค่ะนิดนึงแต่ว่าถ้าทางจะไม่เองใช่ไหมคะ แต่แบบนี้เราก็มีแบบเป็นซอง ใส่เข้าไปนะคะเป็นน้ำซุป ข้นแบบสไตล์ญี่ปุ่นลองดูนะคะคือ อ่ะโซดาทำตาม
แม่
อ๋อ
จุบ จุบ
ยัมมี่ นี่สดน้ำโกโก้ ยัมมี่ นี่สดน้ำโกโก้ เมื่อกี้นี้เด็กน้อยก็ทานแล้วค่ะนิดนึงแต่ว่า ถ้าทางจะไม่เล่นใส่ผักกาดขาวใส่หมูสับแล้วก็เต้าหู้ไข่แล้วก็ลูกชิ้นปลาด้วยนะลูกชิ้นปลาด้วยนะก็คือแบบ ยัมมี่ นี่สดน้ำโกโก้ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณมากมาย
แม่ แม่ชม
เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บาย
bye bye ก่อน bye bye
บาย
สดน้ำโกโก้เหรอสดน้ำโกโก้ไหน เร็วสดน้ำโกโก้ นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเส้นๆเนี่ย
แม่
นี่ไงลูกเอาเนี่ย
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
แม่
อ่ะหนูจะเอานี้เหรออ่ะซดน้ำหนึ่งทีเองใช่ไหมคะ แต่แบบนี้เราก็มีแบบเป็นซอง ใส่เข้าไปนะคะเป็นน้ำซุป ข้นแบบสไตล์ญี่ปุ่นลองดูนะคะคือ เมื่อกี้นี้เด็กน้อยก็ทานแล้วค่ะนิดนึงแต่ว่า ถ้าทางจะไม่ ดูกล้องด้วย ค่ะเพื่อ จะได้รู้ว่าเด็กน้อยชอบแบบประมาณแบบไหนนะคะ เราจะได้รู้ว่าเขาชอบทานแบบเป็นน้ำข้นน้ำใสอะไรอย่างนี้ ขอบคุณทุกคน อ่ะโซดาทำตาม
แม่
อ๋อ
จุบ จุบ จุบ
no ทานข้าวก่อน ทานข้าวก่อน เนี่ยเส้นๆเนี่ยค่ะลูกจืดนั่นแหละค่ะแต่ว่าเป็นต้มจืดแบบน้ำข้นสีขาวอะค่ะคือแบบเป็นซุปสไตล์ญี่ปุ่นใช่ซุปสไตล์ญี่ปุ่นนี่ก็คือใส่วุ้นเส้น
เยอะเยอะ
เอาอีกไหม เอานี้ด้วยอันนี้ ลูกชิ้นลูกชิ้นค่ะเพื่อ จะได้รู้ว่าเด็กน้อยชอบแบบประมาณแบบไหนนะคะ เราจะได้รู้ว่าเขาชอบทานแบบเป็นน้ำข้นน้ำใสอะไรอย่างนี้ไม่ได้ให้ถ่ายให้เห็นในนี้นะคะ แต่ว่า ทานกันนะคะ ทานกันแล้วก็ให้เด็กน้อยทานด้วยนะคะ มีเต้าหู้ไข่ด้วย เด็กน้อยก็จะชอบแบบซุปๆนะคะ เองใช่ไหมคะ แต่แบบนี้เราก็มีแบบเป็นซอง ใส่เข้าไปนะคะ เป็นน้ำซุป ข้นแบบสไตล์ญี่ปุ่น ลองดูนะคะ คือ อ่ะซุป
เยอะเยอะเยอะ
โยโย่อ่ะ เส้นไหม
是
อันนี้โอเค สดน้ำโก๊กๆนะ เองใช่ไหมคะ แต่แบบนี้เราก็มีแบบเป็นซอง ใส่เข้าไปนะคะ เป็นน้ำซุป ข้นแบบสไตล์ญี่ปุ่น ลองดูนะคะ คือรับชมนะคะ ขอบคุณมากมาย
แม่แม่แม่ชม
เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บาย
bye bye ก่อน bye bye
บาย
เส้นใส่ผักกาดขาว ใส่หมูสับ แล้วก็เต้าหู้ไข่แล้ว